านอ้ายโจ๊กนะคะเฮ้ยอย่างอ้ายโจ๊กยังเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้สลับร่างสร้างรักนะคะ วันนี้จะชวนกันมาตำสายบัวนะคะนี่ไม่ใช่สายเสมอนะคะ เป็นสายบัวนะคะนี่มาเลยนะคะตำแบบ มีอะไรก็ใส่ไปนะคะเพื่อนๆวันนี้ค่ะตำใส่หมู ปูอัด แล้วก็ปูดองนะคะถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ เครื่องตำก็เหมือนกับเฮาตำส้มนะคะนี่ มีกระเทียมพริกแห้ง น้ำตาล มะเขือส้มมะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวแล้วก็มะนาวนะคะนี่มาเอามาตำกันเลยนะคะ นี่ใส่กระเทียมลงไปวันนี้ใส่กระเทียม <coughs> ใส่กระเทียมเมืองห้ากลีบนะคะ พริกแห้งวันนี้เผ็ดแซ่บเลยนะคะสามเม็ดใส่ลงไป แล้วก็ตำ ใส่ถั่วฝักยาวก่อนนะคะเพื่อน หั่นถั่วฝักยาว โอ้ตก ตกไปเสียแล้วอ่าตำถั่วฝักยาวให้พอแตกนะคะ ใส่มะเขือมะเขือเปราะนะคะ นี่ใส่ลงไป ใส่มะเขือส้มค่ะ นี้ใช้มะเขือส้มสามลูกเลยนะคะ หัวจะเละๆหน่อย ปุ๊บนี่ อยากได้ชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะเวลากินแล้วมันคลุกเคล้าเข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ นี่นะคะน้ำตาลปี๊บลงไป โอ้ โอ้ยอ่ะไอ้ยะไอ้ยะนี่นะคะ น้ำตาลปี๊บลงไป วันนี้ใช้น้ำตาลนักหน่อยนะคะ เพราะว่าสายบัวเนี่ยมันจะดูดอ่าคนท้องว่าไงดูดซับเครื่องมันนะคะนี่นี่นะคะ นะคะแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าโอ้ใส่มะนาวก่อนใส่มะนาวก่อนเพื่อนใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาว นี่วันนี้ต้องการรสแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดนึงนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆชอบเอ่อรสไหนนี่ก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะใครชอบเปรี้ยวก็หนักมะนาวน้อยนะคะ อืม นี้รู้สึกว่ามะนาวดูน้ำมันก่อนโอ้โห มะนาวไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าใด วันนี้ใช้มะนาวสองลูกเลยนะคะ นี่ต้องการความเปรี้ยว ใส่ทั้งเปลือกเลย นี่ อือหือ แล้วก็ น้ำปลาร้านี่ใส่ลงไปค่ะน้ำปลาร้าประมาณช้อนครึ่งนะคะช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็คลุกเคล้ากันหน่อยให้น้ำตาลมันละลายนะคะ น้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่เลย นี่ละเลงละเลงให้น้ำตาล ละลาย ว้าว โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยนะคะ ใส่น้ำเหยาะน้ำตาลน้ำปลานิดหนึ่งให้หอมนะคะเพื่อน นี่ ใส่น้ำปลาอย่างดีลงไป ใส่ปูดองนะคะวันนี้เราจะใส่ปูดอง ปูดองไม่เอากระดอง นี่ อ้ว นี่นี่นี่มันมันนะคะเพื่อนเอาตัวนี้นะ อืม เหมาะแซ่บ ล้างมือด้วยนะคะ เออมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติหน่อย ชิมรสชาติหน่อยว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยังนะคะ อืม เปรี้ยว หวานเค็มนิดนึงอืมพอดีเลย มาใส่สายบัวลงไป สายบัวที่แช่น้ำเกลือไว้นะคะจะได้บะดำ นี่ ใส่ลงไป โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะนี่ค่ะคลุกเคล้าก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันดี โอ้โห มันเยอะมากเลย นี่ ใส่ลงไป อันนี้ห้องตำถาดได้เลยนะคะเนี่ย คลุกเคล้ากันเข้าไป แล้วก็ใส่ หมูยอนะคะ ใส่หมูยอลงไป นี่ใบตกแต่งนะคะ อันนี้ปูอัด ใส่ปูอัดลงไป ปูอัดลงหมดเลย นี่ โอ้โห เยอะมากมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถั่วเขาจะโรยทีหลังนะคะ นี่ จานมาจานมา นี่ค่ะ จานแบบสวยงามของเรา ใส่จัดจานลงไป ว้าวตำสายบัว เทเลยนะคะ เทเลยนะคะเพื่อนอุ้ยอุ้ยล่วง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  โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็โรยถั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ว้าว นี่หมูยออีกเล็กน้อย หมูยอไว้นี่ไว้กินเอ็ม นี่ น่ากินก็ค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะตำสายบัว โอ้โห แซ่บๆเลย มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทักทายก่อนนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นีนะคะ สวัสดีลูกหนอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกดอนและก็พี่นีนะครับเอา ช่วงกลางดึกแบบนี้นะครับ ได้อันอย่างแซ่บๆแบบนี้นะครับ ผมถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ แซ่บก่อนนอนนะครับ แซ่บก่อนนอนค่ำคืนพิศวงนะครับผมอ่านะฮะกับตำสายบัวนะครับผม
ฮ่าฮ่า อ่ะฮะ
ซึ่งสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพเป็นคลิปยาวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเลยนะครับโอ้ยนี่นะฮะหน้าตาก็
มันเยอะมากเลยนะคะน่ากิน
ครับ สะออนอย่างอี้อย่างอี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้ยบอกเลยนะครับ
มากๆโอ้โห
ผมว่าเป็นเมนูสุขภาพนะครับ ที่ดีต่อใจดีต่อพุงดีต่อร่างกายนะครับ โอ้โหบอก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 นะครับ ผมอ่ะพี่แอนโอ้ยนะฮะ อ่ะขออนุญาตส่งเพื่อนๆก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ทัศนีทูเดย์ด้วยนะครับอ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องลูกหนอน เอ เอสเอ็มอาร์
ขอบคุณค่ะ
นะครับที่เข้ามาทักทายนะครับผมแล้วก็จากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผมด้วยตำสายบัวนะฮะสุดอร่อยของเรานะครับ ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่าน Merry Christmas นะครับผมมาไว้เจอกันครับ
คริสต์มา ส
สวัสดีครั บ
Jingle bell jingle bell jingle all the way นะคะ บ๊ายบาย